ม สี่สิบ สถานะเป็นม สี่สิบ ขึ้นหลังวันกำหนดให้สมัครได้ ห้าพัน บาทไหม นักเรียนนักศึกษาสมัครได้ไหม พระสมัครได้ไหม นี่เป็นคำถามนะฮะยอดฮิตในช่วงเวลานี้เลยนะครับ ที่มีหลายๆท่านถามเข้ามาครับ ว่าหลังจากที่หลายๆท่านเนี่ยได้ทำการจ่ายเงินแล้วก็ทำการสมัครและจ่ายเงินของม สี่สิบ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับนะฮะระบบนะฮะดันขึ้นนะว่ายังไม่ได้ชำระเงินจากนั้นทั้งที่ว่าจ่ายเงินชำระเงินแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการเช็คตรงนี้เนี่ยก็คือผมมีทำคลิปเอาไว้อยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวหลังวิดีโอเนี่ยผมมีวิธีการสมัครสอนให้คุณดูอยู่นะฮะ ว่าสมัครอย่างไรนะครับ ก็เป็นวิธีแบบขึ้นขึ้นยังไม่ชำระเงินทำแบบนี้ได้ ห้าพัน ชัวร์นะครับ ไปดูคลิปนั้นได้นะครับ คลิปนั้นเนี่ยจัดทำเอาไว้พูดถึงว่าจะสมัครสมาชิกในระบบของประกันสังคม มประกันสังคมยังไงนะครับ การสมัครสมาชิกในประกันสังคมเนี่ยจะทำให้คุณสามารถเช็คได้ว่าสถานะของผู้ประกันตนม สี่สิบ หรือว่าม สามสามสามเก้า ของคุณเนี่ย ยังคงอยู่ไหม อย่างเช่นถ้าม สี่สิบ เช็คได้ว่าเป็นม สี่สิบ อยู่หรือเปล่าครับ ดังนั้นเนี่ยทีนี้ครับระบบเนี่ยเขาก็มีความความแบบขึ้น ความหน่วงนะบางทีเนี่ยก็คือพอจ่ายเงินแล้วระบบนั้นยังไม่อัปเดตทันทีนะฮะ ก็ทำให้หลายท่านกังวลครับว่าสถานะเป็นม สี่สิบ ขึ้นหลังวันกำหนดให้สมัครได้ ห้าพัน บาทหรือเปล่านะครับ ก็เรามาดูกันนะครับผมว่า กำหนดให้สมัครเนี่ยมันคืออะไรนะครับกำหนดให้สมัครก็คือเอารอบแรกก่อนนะครับที่มีการเปิดนะฮะ ก็คือพื้นที่ สิบ จังหวัดนะครับ สิบ จังหวัดนี้นะฮะ มีการเปิดให้รับสมัครวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ นะครับ แล้วก็อันนี้คือสมัครนะและจ่ายเงินเนี่ยถึง สิบ สิงหาคม หกสี่ กำหนดวันเหล่านี้นะครับ ก็คือถ้าเกิด ก็คือถ้าสถานะของคุณเนี่ยขึ้นนะฮะ คนคนคนที่จะถามผมก็คือสมมุติว่าขึ้นสถานะเนี่ยมาดันมาขึ้นวันที่หนึ่งสิงหาหรือว่าขึ้นเดือนสิงหาเป็นต้นไปนะฮะทั้งที่สมัคร สามสิบเอ็ด กรกฎาคมทันนะครับ จะได้เงิน ห้าพัน บาทไหมนะครับ ถ้าในเรื่องนี้นะครับกลุ่มนี้ กำหนดเวลาของอันนี้คือได้เงินนะครับได้เงิน ห้าพัน เพราะว่าเขาดูระบบกลางเป็นหลักนะครับเขาไม่ได้ดูว่า วันเขาไม่ได้ดูว่าคุณขึ้นระบบในระบบ ของที่คุณไปตรวจสอบตอนไหน เพราะระบบเนี่ยมันหน่วงครับ มันช้าประมาณ สี่ถึงเจ็ด วันเลยนะฮะ ซึ่งเป็นระบบที่ค่อนข้างช้าเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือระบบของเขา และทีนี้เนี่ยก็จะมีกำหนดเวลาอีกเวลาหนึ่งที่หลายท่านก็มีความสงสัยกันนะครับ ก็คือช่วงเวลาตั้งแต่วันไหนก็แล้วแต่นะครับ ถึงนั้น สาม จังหวัดนะ สาม จังหวัดถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม ก็ สมัครและจ่ายเงินเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ สิงหาคม แต่ระบบดันมาขึ้นหลัง ยี่สิบสี่ นะครับ มันขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ว่า ชำระว่าว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ อย่างนี้ได้เงินไหม ก็ได้เงินเหมือนกันนะครับ ได้เงิน ห้าพัน เหมือนกันนะครับ กลุ่มนี้ แล้วต่อไปกลุ่มต่อไปครับ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่ม สิบหก จังหวัดนะฮะ กลุ่ม สิบหก จังหวัดครับก็จะเหมือนกันเลยนะครับต้องสมัครภายใน ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึงจะได้เงินนะครับทีนี้ครับถ้าระบบเนี่ยคุณสมมติว่าคุณสมัครวันที่ ยี่สิบสี่ วันสุดท้ายเลยสมัครและจ่ายเงินวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับแต่ระบบดันขึ้นนะฮะ ดันดันไม่ขึ้นให้คุณว่าจ่ายเงินแล้วนะครับแต่มันขึ้นหลังวันที่ ยี่สิบสี่ ขึ้น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อย่างนี้นะฮะ ก็ยังก็เหมือนกันครับยังได้เงิน ห้าพัน นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่กลุ่มไหนนะผมขยี้ให้คุณเห็นภาพเลยนะอันนี้คือเห็นภาพทุกอย่างนะครับซึ่งจังหวัดเนี่ยคุณก็อ่านเอาละกันนะครับก็ผมไม่ได้อ่านให้คุณดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จริงๆหลายๆคลิปเนี่ยผมไม่ได้อ่านหลายๆรอบหลายๆท่านคงจำได้แล้วแหละว่าอยู่กลุ่มไหนนะครับ อ่านี่ก็คือคำตอบมาจะตอบกันให้เคลียร์กันอีกครั้งว่าขึ้นนะฮะสถานะเป็นม สี่สิบของคุณเนี่ยขึ้นในระบบหลังวันที่กำหนดให้สมัคร ได้ ห้าพัน บาทไหมนะครับตอบเลยว่า ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันว่าสถานะในระบบของประกันสังคมเว็บไซต์เขาเนี่ย เป็นอะไรนะครับมันสำคัญที่ว่านะฮะ คุณสมัครและจ่ายเงินทันภายในเวลาที่เขากำหนดจริงไหมนะครับถ้าคุณสมัครและจ่ายเงินภายในเวลาที่เขากำหนดจริงทันจริงนะก็ได้เงินจริงครับ เงื่อนไขมีอยู่ไม่มีอยู่หลักๆก็คือผมพูดไว้หลายคลิปแล้วเดี๋ยวคุณไปดูก็ได้ครับผมมีคลิปที่จะทำไว้พูดว่า สิ่งที่คุณจะต้องมีนะครับผมถ้าคุณมีเนี่ย ตามที่ผมบอกทั้งหมดนะครับรู้สึกน่าจะไม่ผิดนะครับก็เดี๋ยวคุณไปดูหลังวิดีโอนี้นะผมมีคลิปแนะนำให้แล้วกันก็ดูให้จบแล้วไปดูหลังวิดีโอนี้มีคลิปแนะนำสำหรับคนที่ไม่มั่นใจว่าคุณมีผ่านคุณสมบัติของเขาทั้งหมดหรือเปล่าหลังวิดีโอนี้จะมีคลิปนั้นแนะนำแล้วกันนะครับโอเคครับ ดังนั้นครับสรุปเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณทำสมัครภายในเวลาที่กำหนดนะครับแล้วสมัครอยู่ในสมัครภายในเวลาที่กำหนดนะครับแล้วก็จ่ายเงินภายในเวลาที่กำหนดแล้วก็อยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับและก็ตามกำหนดเวลาของเขา จะได้เงิน ห้าพัน แน่นอนครับต่อให้สถานะของคุณขึ้นช้ากว่าวันที่ เขากำหนดที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับก็ยังได้เงิน ห้าพัน นะฮะต่อมาครับเป็นคำถามยอดฮิตครับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยสมัครม สี่สิบ ได้ไหมนะครับจริงๆนะคำถามนี้เนี่ยก็เอามาจัดแถมในคลิปนี้เพิ่มเติมไปให้นะครับนักเรียนนักศึกษาสมัครม สี่สิบ ได้ไหมครับม สี่สิบ นะครับกฎของเขาครับการสมัครเขาระบุว่านะฮะสมัครได้ก็คือ สิบห้า ถึงอายุ สิบห้า ถึง หกสิบห้า ปีนะครับผมใครที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีก็จะสมัครไม่ได้ดังนั้นครับนักเรียนนักศึกษาที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ถึง หกสิบห้า ปีนะครับก็สามารถสมัครได้นักเรียนนักศึกษาใครอายุเกิน สิบห้า ปีสมัครได้ครับเขาก็จะมีให้บอกอาชีพอะไรก็บอกไปตามนั้นนะครับสมัครได้ก็จะมีโอกาสได้เงินเหมือนกันนะครับ ส่วนพระนะครับพระนี่ก็มีคนมาถามมีเอ่อเรียกว่าท่านแล้วกันมีท่านพระหลายๆท่านนะครับมาถามผมนะฮะก็มีมาหลายท่านเหมือนกันนะ พระเนี่ยก็สมัครได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับพระนี่เขามีหลักฐานด้วยนะครับว่าสมัครได้นะครับนี่ครับเจ้าหน้าที่พนักงานประกันสังคมจังหวัดชลบุรีนะอันนี้เขากล่าวว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยสามารถเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ได้หากอายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีและยังมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเพราะช่วงนี้ครับนี่นะครับตรงนี้เด็ดมาก เพราะช่วงนี้พระสงฆ์ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีกิจนิมนต์ไม่มีเงินไปซื้อยารักษาตัวเองนะครับ พระก็เดือดร้อนนะครับในช่วงนี้เพราะว่า ออกบิณฑบาตไม่ได้นะครับทำกิจของพระไม่ได้นั่นเองนะครับเนี่ย ทำให้ไม่มีกิจนิมนต์ไม่มีเงินไปซื้อยารักษาตัวเอง ดังนั้นครับ พระก็สามารถเข้าร่วมได้นะ พระท่านไหนที่หลวงพี่นะฮะท่านพระอาจารย์ท่านไหนครับ ก็นมัสการนะครับผมถ้าฟังคลิปนี้อยู่นะฮะ ก็ท่านนะต้องเรียกว่าท่าน ท่านสามารถสมัครม สี่สิบ ได้ครับ แต่ต้องทำภายในเวลาที่กำหนดนะที่ผมบอกเล่าให้ฟังนะครับ ท่านก็ลองไปทำในช่วงเวลานั้นนะครับ ถ้าคุณถ้าพระถ้าท่านทำหลังเวลานั้นนะครับ ก็จะไม่ได้นะ ต้องทำให้ทันในช่วงเวลาที่เขาเปิดด้วยนะครับโอเคครับ ก็อย่าลืมไปดูนะครับ วิธีดูได้นะครับ ผมมีจัดทำเอาไว้อยู่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มาแจ้งเรื่องสำคัญเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับไปดูคลิปที่ผมแนะนำสองคลิปก็คือคุณสมบัตินะต้องทำอย่างไรถึงจะทำให้คุณได้เงินชัวร์นะครับ ก็มีหลังวิดีโอนี้ และก็วิธีสมัครเป็นสมัครสมัครว่าจะเช็คสิทธิ์ในม สี่สิบ นะครับ ว่าเป็นสถานะผู้ประกันตนม สี่สิบ หรือยังครับ ในเว็บไซต์สมัครในเว็บไซต์เขาทำยังไงก็หลังวิดีโอนี้เหมือนกันครับสำหรับวันนี้ครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ไปก่อนครับนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ วันนี้ไปก่อนครับเอาอย่าลืมครับมีอันนึงด้วย ถ้าอยากจะหาเงินออนไลน์นะ ผมมีแนะนำมากมายครับหนึ่งในนั้นก็มีการหาเงินออนไลน์ในแอป TikTok ครับ อยากให้ไปดูหลังวิดีโอนี้นะ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ